พระจักูบาลในเมืองสาวัตถีมีพี่น้องสองคนเป็นบุตรคนมั่งคัง่งคนพี่ชื่อมหาบาลคนน้องชื่อจุลบาลวันหนึ่งมหาบาลผู้พี่ได้ติดตามคนทั้งหลายไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสในพระธรรมเทศนาวันนั้นพระาศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยอันงามของมหาบาลแล้ว ทรงหลังพระธรรมเทศนามุ่งมหาบาลเป็นสำคัญทรงเทศนาอนุปุพิิถาหาคือหนฐานกถา,ว,าว่าด้วยการให้ทาน 2. ศีลกถาว่าด้วยการรักษาศีล 3. าสักขกถาว่าด้วยความสุขในสวรรค์สกามาทีนวกถาว่าด้วยโทษและความตามทามของกาม ห้าเนคคำมานิสังสกถาว่าโดยอานิสง์แห่งการหลีกออกจากการมเมื่อจบเทศนามหาบาลได้ความรู้ความแจ่มแจ้งในธรรมเห็นว่าบุตรดิดาได้ทรัพย์สมบัติเป็นของไม่ยั่งยืนคลุกคล้าไปได้วยทุกข์และโทษแม้สรีระของตนเองก็ติดตามไปไม่ได้ต้องทอดทิ้งไว้ให้เป็นภาระแก่ผู้อื่นไม่มีประโยชน์ในการอยู่ครองเรือนควรบวชอย่างพระศาสดา เขาเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วทูลขอบวชพระาศาสดาตรัสถามว่ามีใครที่เขาจะต้องบอกลาบ้างเขาทูลว่ามีน้องชายอยู่คนหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสไปบอกลาน้องชายเสียก่อนเขากลับไปบ้านบอกมอบสมบัติให้น้องชายแล้วพี่เล่าน้องชายถามพี่จะบวชเขาตอบอย่างมั่นคงพี่จะบวชน้องชายทูลถาม งงปลาดใจใช่พี่จะบวชเขายืนยันบวชทำไมพี่พี่ยังหนุ่มยังอยู่ในวัยอันควรบริพโภกกรมอันเป็นรสอร่อยอย่างหนึ่งของโลกควรจะอยู่บริพโภกกรมถ้าจะบวชก็ค่อยบวชเมื่อแก่บวชเมื่อแก่มหา,าพานทวนคําบ้างบวชเมื่อแก่แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ให้ดีได้อย่างไรมือเท้าและอินทรีย์ต่างๆไม่อํานวยกําลังวางชาถดถอย สมณกิจเป็นภาระหนักเหมาะแก่คนมีกำลังวังชาดีจะทำให้บริบูรณ์ได้ดูพระบรมศาสดานั่นเถิดทรงสละราชสมบัติออกผนวดตั้งแต่พระชนมายุเพียงยี่สิบเก้ายังหนุ่มแน่นเหมือนกันน้องชายจะห้ามเทารายมหาบาลก็หาฟังไม่คงยืนกรานจะออกบทอยู่นั่นเองขณะที่จุลบาลร้องไห้คร่ำครวญอยู่มหาบาลก็ตัดใจไปสู่สำนักพระาศาสดา ทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการอุปสมบทเมื่อบทแล้วได้อยู่กับอาจารย์จนครบห้าพรรษาได้นิสัยมุตตกะคือพอปกครองตนเองได้แล้วปรารถนาจะออกไปอยู่ป่าเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมทำกิจของบรรพชิตให้สิน้นจึงเข้าเฝ้าพระาศาสดาทูลถามว่าพระเจ้าข่าธุระในาศาสนาของพระองค์มีเท่าใด ดูก่อนภิกษุธุระในศาสนานี้มีสองคือคันธทุระอย่างหนึ่งวิปัสนาธุระอย่างหนึ่งข้าแต่พระองค์อย่างไรเรียกคันธุระอย่างไรเรียกวิปัสนาธุระดูก่อนภิกษุการศึกษาเล่าเรียนทำวินัยตามสมควรแก่ปัญญาของตนแล้วบอกกล่าวกันต่อๆไปเรียกว่าคันธุระส่วนวิปัสนาธุระนั้น คือการพิจารณาสังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาจนสามารถบรรลุอรหัตผลเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดนี่แลภิกษุคือธุระสองอย่างในศาสนาของเราข้าแต่พระองค์ข้าพระพุทธเจ้าบวชเมื่อแก่อายุมากแล้วจะเรียนคันถธุระอยู่ก็เป็นการชักช้าจึงปรารถนารีบบำเพ็ญวิปัสสนาธุระให้บริบูรณ์ขอได้โปรดประทานหัวข้อกรรมฐานแก่ข้าพเจ้าโดยเถิด มีข้อน่าสังเกตตอนนี้หน่อยหนึ่งว่าเมื่อตอนมหาบาลบอกน้องชายว่าจะบวชน้องชายทักท้วงว่าอย่าเพิ่งบวชเลยเพราะยังหนุ่มอยู่แต่ตอนทูลขอกรรมฐานพระาศาสดาพระมหาบาลทูลว่าท่านบวชเมื่อแก่แล้วในบาลีไม่ได้บอกอายุที่ท่านออกบวชว่าเท่าใดจึงเป็นการยากที่จะรู้ว่าท่านหนุ่มหรือแก่กันแน่พระเจ้าออกบวชกับตอนนี้ห่างกันห้าปีสมมติว่า ตอนออกบวชอายุยี่สิบห้าต่อมาอีกห้าปีคนอายุสามสิบจะรู้สึกว่าตนเป็นผู้แก่แล้วได้หรือไม่หากเป็นสตรียานมีความรู้สึกอย่างนั้นได้แต่ผู้ชายคนอายุสามสิบปียังไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างจริงใจว่าตนแก่แล้วพระม,มหาบาลอาจรู้สึกว่าท่านแก่เพราะท่านเป็นพระที่ต้องการความหลุดพ้นหรือตอนที่ท่านออ,อ,อกบวชท่านอาจเริ่มย่างเข้าสู่วัยชราแล้วเช่น สี่สิบห้าแต่น้องชายของท่านยังมองเห็นท่านยังเป็นหนุ่มอยู่จึงกล่าวเช่นนั้นโปรดพิจารณาพระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ตั้งแต่ต้นจนเพียงพอที่จะบรรลุอรหรัตผลได้เสมือนมารดาให้เสเบียงแก่บุตรเพียงพอแก่การข้ามทางกันดานพระมหาบานทูลลาพระศาสดาแล้วเที่ยวหาเพื่อนภิกษุที่จะร่วมเดินทางไปกันเพื่อไปสู่เสนาสนะป่าได้เพื่อน ร่วมเดินทางหกสิบรูปเดินทางไปห่างเชตวันวิหารหนึ่งร้อยี่สิบโยน์ถึงปลายแดนหมู่บ้านใหญ่จำนนหนึ่งตอนเช้าเข้าไปบินธบาตชาวบ้านได้เห็นอาการอานาลเลื่อมใสของพระทั้งหลายมีพระมหาบาลเป็นประมุกแล้วเกิดความเลื่อมใสจัดอาหารถวายและถามว่าท่านจะไปที่ใดเมื่อพระตอบว่าต้องการแสวงหาที่อันภาสุขในการบำเพ็ญสนธรรม ชาวบ้านผู้ฉลาดรู้ดังนั้นจึงอาราธนาขึ้นว่าข้าแต่พระคุณเจ้าขอนิมน์จพรรษาอยู่ที่นี่เถิดถ้าพระคุณเจ้าอยู่จพรรษาที่นี่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจัากนับถือพระรัตนตรยัยและรักษาศีลห้าหรือศีลแปดตลอดพรรษาพระมหาบาลรับคำนิมนต์เพราะคิดว่าได้อาศัยชาวบ้านเหล่านี้แล้วอาจทําความเพียรเพื่อออกจากภพได้ชาวบ้านช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว มอบถวายตอนเช้าทุกเช้าพระก็เข้าไปรับอาหารบิณทบาตในหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นมีหมอใจบุญคนหนึ่งได้ปรารณาตัวว่าหากมีพระรูปใดเจ็บไข้ได็ป่วยขอให้บอกเขาจะรักษาให้โดยไม่คิดค่ายาค่ารักษาแต่ประการใดเมื่อวันเข้าพรรษามาถึงพระมหาบาลเถระได้ถามภิกษุผู้ร่วมพรมจันท์ว่าในพรรษานี้ จะอยู่ด้วยอิริยาบถทา่าใดพิสูจทั้งหลายตอบว่าจะอยู่ด้วยอิริยาบถสี่คือยืนเดินนั่งนอนพระมหาบาลกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายพวกเราเรียนกรรมฐานมาจากสำน,นักของพระศาสดาแล้วไม่ควรประมาทพระพุทธเจ้าไม่ทรงโปรดปรานผู้ประมาทอันหนึ่งประตูแห่งอบายสี่คือนรกเปรตอสุรกายและกำกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปิดอยู่เสมอสำหรับผู้ประมาทเพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเลยจงเร่งบำเพ็ญสมณธรรมก็ท่านเล่าจากอยู่ด้วยอิรยิยาบถท่าใดภิกษุทั้งหลายถามข้าพเจ้าจากอยู่ด้วยอิริยาบถสามคือยืนเดินและนั่งเว้นอิริยาบถนอนและพระมหาบาลก็ได้ทำตามนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปโรคตาก็เกิดขึ้น น้ำตาไหลออกจากตาทั้งสองของท่านอยู่ตลอดเวลาภิกษุทั้งหลายทราบเข้าก็ร้อนใจไปตามหมอซึ่งปรณนาเอาไว้หมอได้รีบประกอบยาถวายท่านแต่ท่านไม่ยอมนอนหยอดคงนั่งหยอดตาเมื่อท่านไปบินธบาตในวันรุ่งขึ้นพบหมอหมอถามท่านว่าดนหยอดยาทางจมูกหรือไม่โปรดสังเกตว่าหมอประกอบยาตาให้ท่านหยอดทางจมูกหาหยอดทางตาทีเดียวไม่ ท่านตอบว่าหยอดค่อยดีขึ้นหรอือหมอถามไม่ดีขึ้นเลยอุบาสกยังเหมือนเดิมท่านตอบ <c oughs> ท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอดหมอถามพระมหาบาลน,นิ่งหมอประหลาดใจมากเพราะยาที่เขาประกอบนั้นเป็นยาดีมากที่เคยรักษาคนไข้มาหยอดเพียงครั้งเดียวกว็าหายแต่พระมหาบาลหยอดหลายครั้งแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยในวันต่อมา เขาถามพระอย่างนั้นอีกพระก็ตอบอย่างเดิมและนิ่งเมื่อเขาถามว่าท่านนั่งหยอดหรือนอนหยอดหมอคิดว่ามันในเรื่องแตแล้วต้องไปสืบให้รู้ด้วยตนเองเขาจึงรีบเดินทางไปดูที่อยู่ของท่านเห็นมีแต่ที่จงกรมและที่นั่งไม่มีที่นอนเขาจึงพูดกับท่านว่าพระคุณเจ้าท่านไม่ได้นอนหยอดยาตามที่ข้าพเจ้าสั่งเลยท่านจึงไม่หายจากโรคพระคุณเจ้า สมณธรรมนั้นเมื่อร่างกายยังอยู่ท่านย่อมสามารถทําได้แต่เมื่อร่างกายไม่มีเสียแล้วท่านจักบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไรขอท่านจงรักษาร่างกายไปก่อนเถิดพระมหาบาลตอบว่าอาตมาขอเวลาปรึกษากันดูก่อนเมื่อหมอจากไปแล้วพระเถระได้ปรึกษากับตัวท่านเองคือกรัชกายว่าเราจะเห็นแก่ตาทั้งสองข้าง หรือจากเห็นแก่พระพุทธศาสนาในที่สุดท่านเลือกเอาการเห็นแก่พระพุทธศาสนาท่านได้ระลึกถึงมโนปณิธานของท่านที่ตั้งไว้ว่าจะไม่นอนเป็นเวลาสามเดือนในพรรษาจึงไม่ต้องการทําลายความตั้งใจแม้ตาทั้งสองจะแตกจะทําลายก็ตามแต่จะไม่ยอมทําลายความตั้งใจท่านคงนั่งหยอดยาทางจมูกอยู่นั่นเองวันรุ่งขึ้นเมื่อพบหมอ หมอถามอย่างเคยเหตุการณ์ก็คงเป็นไปอย่างเดิมคือเมื่อหมอถามว่านั่งหรือนอนหยอดท่านก็หนิ่งเสียหมอรู้ว่าด้วยอาการอย่างนี้โรคของพระไม่อาจระงับได้เกรงเสียชื่อของตนจึงเรียนท่านว่าพระคุณเจ้าท่านมิได้ปฏิบัติตามที่หมอสั่งเลยเพื่อเห็นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปขอท่านอย่าได้พูดกับใครว่าข้าพเจ้าเป็นหมอรักษาท่าน และขบาจ้าก็จักไม่พูดกับใครเหมือนกันว่าได้ปรุงยาถวายท่านพระเถระไม่ได้พูดอะไรกลับมายังที่อยู่ของตนให้อวาาตนเองตกลงกับตนเองว่าบัดนี้หมอได้บอกเลิกเสียแล้วขอให้มั่นคงในสัจจะปฏิญาณอย่าละทิ้งอุดมคตินั้นเสียอย่านอนยอมให้ตาแตกแต่อย่าทำลายความตั้งใจดวงตาหาได้ง่ายกว่าคำสอนของพระพุทธเจา้า นานครั้งพระพุทธเจ้าจึงจะอุบัติขึ้นสักองค์หนึ่งแต่การเกิดของเราพร้อมด้วยดวงตานั้นมีนับครั้งไม่ถ้วนแล้วท่านตกลงกับตนเองแล้วคงทําความเพียรด้วยอิริยาบถสามต่อไปไม่ยอมนอนพอร่วงมัชฌิมยามไปเคลคือเลยตีสองไปแล้วดวงตาของท่านก็แตกพร้อมกับการดับโดยสิ้นเชิงแห่งกิเลสทั้งปวงท่านเป็นพระอระหันตุขวิปสัสสกผู้หนึ่ง ดวงตาเนื้อของท่านดับสนิทลงท่านใดนั้นดวงตาคือปัญญาก็พรุงโผงแจ่มจรัสขึ้นบริสุทธิ์ไร้รมนทินเมื่อถึงเวลาออกบินทบาทภิกษุทั้งหลายมาชวนท่านท่านบอกว่าไปไม่ได้เสียแล้วตาบอดหมดแล้วภิกษุทั้งหลายจ้องมองดูดวงตาของท่านเห็นบอดสนิทรู้สึกเศร้าสลดใจจนน้ำตาไหลได้ปลอบโยนท่านว่าอย่าวิตกกังวลอะไรเลย พวกกระผมจะปฏิบัติท่านมีให้ลำบากดังนั้นแล้วเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวบ้านไม่เห็นพระเทระจึงถามทราบความแล้วเศร้าสลดไปตามๆกันส่งเข้าทมไปถวายท่านก่อนแล้วนำข้าวสวยไปด้วยตนเองในภายหลังเห็นพระเทระแล้วไม่อาจากลั้นน้ำตาได้ร้องไห้กริ่งเกลือนอยู่แทบเท้าของท่านปลอบโยนและให้คำมั่นว่าจักปฏิบัติบำรุงท่านไม่ให้เดือดร้อน เห็นจะเป็นเพราะตาท่านบอดลงทั้งสองข้างคนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่าจักขุบาลแทนมหาบาลอันเป็นชื่อเดิมของท่านเมื่อท่านได้ทำกิจของท่านเสร็จแล้วหน้าที่ที่เหลืออยู่ก็คือโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้สำเร็จมากผลท่านได้ทำหน้าที่นั้นจนภิกษุทั้งหลายได้สำเร็จรหัสผลพร้อมด้วยปฏิสัมพิทาทั้งสี่ในภาษานั่นเองเมื่อออกภาษาแล้ว ภิกษุทั้งหลายต้องการไปเฝ้าพระาศาสดานวัตเชตวันจึงเรียนให้พระจักกุบาลทราบท่านคิดว่าถ้าท่านจักเดินทางร่วมไปด้วยจะเป็นความลำบากแก่ภิกษุทั้งหลายหลายประการท่านจึงบอกอนุญาตให้ภิกษุเหล่านั้นเดินทางไปก่อนและขอฝากกราบพระบาทแห่งพระาศาสดาด้วยเสียงกล่าวพร้อมด้วยฝากนมัสการพระมาหาสาวกทั้งหลายอันหนึ่งหากพบน้องชาย ก็จงเล่าความเป็นไปของข้าพเจ้าให้เขาทราบเขาจาักสั่งใครคนใดคนหนึ่งมารับข้าพเจ้าจากเดินทางไปสาวัตถีกับบุคคลผู้นั้นสหายในธรรมทั้งหลายไปเถิดขอให้ขอให้เดินทางปลอดภยัยภิกษุเหล่านั้นเตรียมเก็บบริขารอันควรเก็บแล้วเวลาชาวบ้านผู้มีอุปการะต่อตนแล้วมุ่งหน้าสู่สาวาัตถีวันรุ่งขึ้นออกบินทบาทไปยังบ้านของจุลบาล น้องชายของพระเทระเขาเห็นภิกษุหมู่นั้นแล้วจําได้จึงถามถึงพระพี่ชายทราบความแล้วเสียใจร้องไห้ท่านบอกมาว่าให้ส่งใครไปรับท่านสักคนหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งบอกได้พระคุณเจ้านี่หลานชายของข้าพเจ้าจะเป็นผู้ไปรับท่านไปอย่างนี้เห็นจะไม่เหมาะพระว่าทําไมครับในระหว่างทางมีอันตรายมากแล้วคุณจะทําอย่างไรควรจะให้บวชไป เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้ศึกเสียก็ได้เป็นอันตกลงตามนั้นพระเหล่านั้นจัดการให้หลานชายของพระจักกุบาลบวชเป็นสามเณรฝึกกิริยาอยู่ประมาณสิบห้าวันและบอกทางส่งไปรับพระเถระสามเณรไปถึงหมู่บ้านนั้นมีชาวบ้านผู้ใจอารีคนหนึ่งนำไปหาพระเถระสามเณรแจ้งเรื่องทั้งปวงให้พระจักกุบาลทราบพ,พักอยู่ประมาณสิบห้าวันจึงทวนพระเถระ ปรับสาวัตถีพระจักคุบาลส่งปลายไม้เท้าให้เนนจูงเข้าไปสู่หมู่บ้านคอนเพื่อลาชาวบ้านผู้มีอุปการะชาวบ้า,บานทราบความประสงค์ของท่านแล้วอ้อนวอนให้อยู่แต่ไม่สําเร็จจึงพากันมาส่งท่านได้หน่อยหนึ่งร้องให้คร่ําครวญกลับสู่ที่อยู่ของตนสังเกตว่าพระจักุบาลเป็นคนใจแข็งมีความตั้งใจจริงท่านตั้งใจอย,อย่างไรท่านทําอย่างนั้นเสมอมา ตั้งแต่ตั้งใจออกบวชออกอยู่ป่าตั้งใจไม่นอนสามเดือนยังมีเรื่องต่อไปอีกท่านจะเห็นว่าพระจักุบาลเป็นคนจริงเพียงไรสามเณรจูงพระเถระมาถึงแนวป่าใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งเขตเมืองสังกัตถะเธอได้ยินเสียงหญิงหักฟืนคนหนึ่งร้องเพลงมีความกำนัดพอใจในเสียงจึงบอกพระเถระว่าขอให้รออยู่สักครู่เธอจะไปทำธุระเล็กน้อย แล้วปล่อยไปลายไม้เท้าพระไปพอสามเณรจ,จากไปสักครู่หนึ่งเสียงนั้นก็หยุดเนนในเศวเมถุนกับหญิงนั้นเสร็จแล้วกลับมาไปกันเถอะครับกระผมเสร็จธุระแล้วพระเถระรู้ว่าเนนทำลายสินของตนเสร็จแล้วเธอไปทำอะไรอยู่นานละเกินเธอไม่เป็นเนนแล้วใช่ไหมกระถามสามเณรนิ่งพระเถระถามหลายหนแต่เนนไม่พูดอะไรพระเถระจึงกล่าวว่า เธอไปสเสเถิดอย่าจับปลายไมเท้าของฉันเลยเธอชั่วเกินไปไม่ควรนำทางฉันฉันไม่ปรารถนาให้คนชั่วอย่างเธอจับปลายไมเท้าฉันฉันไม่ต้องการเดินทางตามหลังคนชั่วเช่นเธอสามเณรเกิดสังเวชสลดใจจึงเปลื้องกีวรอ,ออกหนุ่งห่มผ้าขาวอย่างเครือหัดพลางกล่าวท่านลุงปัดนี้กระผมเปลี่ยนเพศเป็นเครือหัดแล้วโปรดไปกันเถอะอย่าเลยฉันไม่ไปกับเธอท่านลุง เมื่อกระผมบวชก็ไม่ได้บวชด,ด้วยศรัทธาแต่บวชเพราะกลัวอันตรายในหนทางเปลี่ยวบวชเพื่อมารับท่านบัดนี้กระผมเป็นเครือขัดแล้วไปกันเถอะท่านพระเถระกล่าวว่าเครือขัดชั่วก็ตาามบัรพชิชชั่วก็ตาามก็ชื่อว่าชั่วเหมือนกันเธอนั้นดำรงตนอยู่ในเพศอันสูงควรหลีกห่างจากความชั่วก็ยังเว้นความชั่วไม่ได้ไม่สามารถประพฤติแม้แต่ศีลให้สมบูรณ์เมื่อเป็นเครือขัด เธอจะเป็นคนดีได้อย่างไรเธอมีรั้วยังทำลายรั้วออกไปเมื่อไปอยู่ในเขตอันไม่มีรั้วเธอจะระเริงหลงสักเพียงใดอย่าเลยอย่าจับปลายไม้เท้าของฉันฉันไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอหลานชายอ้อนวอนให้ท่านไปด้วยอาว้าหว่าหนทางเต็มไปด้วยอันตรายแต่พระเถระก็ยังคงยืนกลานอยู่นั่นเองและกล่าวเพิ่มเติมว่าฉันจะนอนกลิ้งเกลือกตายอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ไม่มีการเดินทางร่วมกับคนอย่างเธอเพราะความเป็นสหายไม่มีในคนผ่านหลานชายของท่านเกิดสังเวชสลดใจในกรรมของตนกอดแขนข้ามโคร,คร,ครวนวิ่งเข้าราวป่าไปท่านจะเห็นว่าพระจักุบาลเป็นคนจริงเพียงไรต่อจากนี้ตำนานเล่าว,ว่าเท้าสักกะซึ่งเป็นหัวหน้าเทพเจ้าชั้นดาวเดินเกิดร้อนใจพระเดชแห่งศีลของพระมหาเถระจึงทรงเล็งแลลงมายัางโลกมนุษย์ ได้เห็นพระจักกุบาเลเถระกําลังลําบากจึงเสด็จลงมาช่วยนําทางไปเมืองสาวัตถีโดยปลอมองค์เป็นคนเดินทางไกลมาพบพระเถระพระจักกุบาลได้ยินเสียงฝีเท้าคนจึงถามว่าเป็นใครข้าพระเจ้าเองเป็นคนเดินทางเท้าสก,กะาต่ท่านจะไปไหนอุบาสกจะไปเมืองสาวัตถีพระคุณเจ้าและพระคุณเจ้าเราจะไปไหนอาตมาจะไปเมืองสาวัตถีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นนิมนต์ไปกับ ข้าพเจ้าเถิดอัตมาเป็นคนตาบอดท่านเดินทางร่วมกับอัตมาจะทําให้การเดินทางชักช้าไม่เป็นไรพระคุณเจ้าข้าพเจ้าไม่มีกิจธุระรีพร้อนอะไรอันหนึ่งเมื่อพระคุณเจ้าร่วมเดินทางไปด้วยข้าพเจ้าก็จะได้เหตุแห่งบุญสักประการหนึ่งในสิบประการนั่นคือวัยยาวพระจ้ใบุญอันจากการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบพระเถระรู้ได้ทันทีว่า บุคคลผู้นั้นเป็นสัตบุรุษจึงส่งปลายไม่เท้าให้ออกเดินทางมุ่งสู่สาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศลและได้ถึงสาวัตถีในเย็นวันนั้นตำราว่าเท้าสกกะย่นแผ่นดินให้สั้นเข่าเรื่องเท้าสกกะนี้ผู้ไม่ปรงใจเชื่อตามตำราอาสันิฐานได้ว่าเป็นคนเดินทางจริงๆมาพบพระเถระเข้าและเขารู้จักทางลัดไปสาวัตถีจึงถึงได้เร็ว ข้าพเจ้าเคยอ่านประวัติท่านอาจารย์มั่นภูริธธทัตเถระซึ่งเขียนเล่าโดยอาจารย์พระมหาบุญญาสัมพนโนท่านเล่าว่าเวลาที่คืนแทบทุกคืนพวกเทพชั้นต่างๆจะมาหาท่านพระอาจารย์มั่นเสมอมากันเป็นพวกพวกฟังธรรมด้วยอาการที่เรียบร้อยซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ท่านยืนยันว่าพวกเทพมีอยู่เป็นอันมากชอบภิกษุผู้มีศีลปฏิบัติธรรมดีข้าพเจ้าเองผู้เขียนเรื่องนี้ก็เชื่อว่า เทวดามีอยู่จริงผู้หูทิพตาทิพย่อมประสบพบเห็นอยู่เสมอเมื่อพระเถระมาถึงสาวัีเร็วเกินกว่าที่ท่านคิดท่านจึงถามผู้นำทางว่าทำไมจึงถึงเร็วนักท่านผู้นั้นบอกว่าเขารู้ทางตรงพระเถระจึงรู้ว่าผู้นั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นเทพเจ้าคนดีมีศีลธรรมมีใจสะอาดเมื่อลำบากย่อมได้รับการช่วยเหลือจากเทวดา เป็นผู้อันเทวดาอุปถัมภ์คำฉูเท้าสักกะผู้นำทางนั่นเองในพระระจัก,กุบาลไปยังศาลาที่น้องชายของท่านสร้างไว้แล้วเข้าไปบอกจุลบาลว่าพระเถระพี่ชายมาแล้วจุลบาลมหาพระเถระเห็นพี่ชายตาบอดทั้งสองข้างไม่อาจกลั้นความโศกได้ร้องให้กลิ่นเกลืออรลำพันว่าได้เห็นอย่างนี้คิดอย่างนี้จึงไม่ยอมให้บวชตั้งแต่แรกจุลบาล เรื่องมาล่วงเลยไปแล้วอย่าคิดอะไรเลยเป็นเรื่องของกรรมพระเถระปลอบน้องชายจุลบาลทําเด็กทาตสองคนให้เป็นไทยคือปลดปล่อยจากความเป็นทาตแล้วให้บวชเนนอยู่ปรนิบัติพระเถระเย็นวันหนึ่งภิกษุหลายรูปมาจากต่างถิน่นมาสู่วัดเชตวันเพื่อเฝ้าพระศาส,สดาเที่ยวเดินชมสถานที่ต่างๆอยู่มาถึงที่ของพระจักกุบาลบังเอิญฝนตก จึงพากันกลับที่อยู่ของตนตั้งใจว่าตอนเช้าจะมาใหม่คืนนั้นฝนตกในปฐมยามจุดในมัชชิมยามพวกมแมลงค่อมทองลงเล่นบนพื้นดินที่ฝนตกใหม่พอปัชชิมยามพระจักกุบาลเถระก็ลงจงกรมท่านเหยียบเอา,มาแมลงค่อมทองตายไปมากตอนเช้าพวกศิษย์ของท่านยังไม่ทันกว่าที่ชงกรมพวกภิกษุอาคันตุกะก,ก็มาเยี่ยม เห็นแมลงคล่อมทองตายเป็นอันมากจึงจึงถามว่าเป็นที่จงกรม,กรมของใครเมื่อรู้ว่าเป็นที่จงกรมของพระจักรบาลจึงติเตียนว่าดูเถิดจงดูกรรมของสมณะเมื่อตายังดีอยู่มัวนอนหลับเสียไม่ทําสมณะธรรมอันควรทําพอตาบอดแล้วจึงขยันจงกรมทําสัตว์ให้ตายเสียเป็นอันมากคิดว่าจะทําประโยชน์กลับทําสิ่งอันไร้ประโยชน์ ภิกษุเหล่านั้นกลับไปเฝ้าพระศาสดาทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบพ,พระศาสดาตรัสถามว่าเห็นพระจักกุบาลเหยียบสัตว์หรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุเธอไม่เห็นจักกุบาลเหยียบสัตว์ชั้นใดจักกุบาลก็ไม่เห็นสัตว์ทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกันธรรมดาพระอรหรันย่อมไม่เจตนาฆ่าสัตว์ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพระจักกุบาลมีอุปนิสัยแห่งอรหัตผลอยู่ฉน á ยจิงตาบอด ะศสดาตรัสตอบว่าเพราะกรรมเก่าแล้วทรงเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังดังนี้ในอดีตการในเมืองพราราณสีมีหมอยาคนหนึ่งที่รักษาคนไข้ยอยู่ในบ้านต่างๆนิคมต่างๆวันหนึ่งเขาได้พบหญิงซึ่งตามืดมัวคนหนึ่งจึงอาสาเข้ารักษาหญิงนั้นก็ยินดีหมอถามว่าหากหายแล้วจะให้อะไรแก่เขาบ้างหญิงนั้นตอบว่า ตนพร้อมทั้งบุทิดาจะยอมเป็นท่าของหมอหมอจึงประกอบยาให้และหญิงนั้นหายโรคด้วยการหยอดยาเพียงครั้งเดียวแต่เมื่อหายแล้วกลับปลับคิดจะบิดพลิวไม่ยอมเป็นท่าของหมอตามสัญญาเมื่อหมอถามจึงแจ้งบอกว่าเมื่อก่อนนี้ตาเธอเจ็บน้อยหลังจากหยอดยาของหมอแล้วเจ็บมากขึ้นหมอรู้ทันทีว่าหญิงนั้นไม่สื่อไม่ต้องการให้ค่าจ้าง คนอย่างนี้ต้องทําให้ตาบอดเสียคิดแล้วกลับไปบ้านประกอบยาเสร็จแล้วบอกให้พัญญาทราบแต่พัญญาของเขาไม่ได้หา้ามปรามนิ่งเสียหมอกลับไปหาหญิงคนไข้ของตนมอบยานั้นให้พอเธอหยอดเท่านั้นตาก็บอดทันทีหมอคนนั้นได้มาเกิดเป็นพระจักขุบาลพระศาสดาตรัสย้ำว่าภิกษุทั้งหลายกรรมที่บุตรของเราคือพระจักขุบาล ทำแล้วในครั้งนั้นได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้โอกาสก็ให้ผลกรรมอันบุคคลทำแล้วย่อมติดตามบุคคลไปเหมือนล้อกเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคฉะนั้นพระศาสดาตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสพระพุทธภาษิตต่อมาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจไม่ดีการทำการพูดก็พรอยไม่ดีไปด้วย เพราะความไม่ดีนั้นความทุกข์ก็ติดตามเหมือนล้อ,อเวียนหมุนตามร้อยเท้ารอยเท้าโคฉนั้น